แอล ที Rice สวัสดีครับ <laughs> วันนี้จะมาแนะนำทิปอีกทิปหนึ่งนะฮะสำหรับคนที่รำคาญโฆษณา ก็คือสำหรับคนคนใช้ Google Chrome นะฮะ ก็จะเจอกับไอ้พวกโฆษณาตามเว็บต่างๆเนี่ย อย่างเช่น YouTube เนี่ยครับ ดูโฆษณาป้ายบอลเริ่มเทิม โอ้โหรำคาญหูรำคาญตามาก แล้วก็ยกตัวอย่างเช่น Facebook โฆษณามือถือ โฆษณาเกมสุดน่ารัก ซี เอส ผ่าน Facebook โฆษณาขายสินค้า ไม่เอา รำคาญนะฮะ สำหรับใครที่อยากปิดไอ้พวกโฆษณาพวกนี้ฮะ ให้มันสบายหูสบายตาขึ้นนะครับ วันนี้ผมมีวิธีมาบอกนะครับสำหรับวิธีการลบโฆษณา บล็อกมันออกไปนะฮะ อย่างแรกเลยสำหรับใครที่ต้องการบล็อกโฆษณานะฮะ คลิกเข้าไปที่ตรงเมนูแสดงแอปของเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ จะอยู่ข้างบนมุมซ้ายสุดนะฮะ คลิกเข้าไปปุ๊บ แล้วก็เข้าสู่ร้านค้าครับ เข้าไปเลย ทีนี้พิมพ์เข้าไปครับว่า AdBlock A D B L O C K นะฮะ แล้วก็กดค้นหา เราจะเจอกับส่วนขยายที่ชื่อว่า AdBlock นะฮะ รูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะฮะ รูปมือสีแดงๆ กดติดตั้งไปเลยครับ ติดตั้ง กดเพิ่ม ปุ๊บ แล้วก็รอมันโหลดครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แน่ เรียบร้อยใครติดตั้งเสร็จนะฮะ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ แดงๆ มือแดงๆ อ่า เรามาลองดูความสามารถมันนะฮะ ว่ามันจะลบโฆษณาที่รำคาญหูรำคาญตาของเราได้ยังไงนะฮะ อย่างแรกเลย Facebook อุ๊ย หายอ่ะ <laughs> มันหายไปแล้ว สังเกตโฆษณาตรงข้างขวานะฮะ หายไปเลย ดีแล้วฮะ สบายหูสบายตา ลอง เราลองมาดูแฟนเพจ ดูแฟนเพจ มันก็ไม่มีครับ ตรงโปรโมทหน้า ตรงโฆษณาข้างขวา อ่า รู้สึกโล่งขึ้นมาตั้งเยอะ อ่า เราไปดู YouTube ดู YouTube เมื่อกี้โฆษณาป้ายเท่าบ้านเลยนะฮะ เรามาดู มันจะกำจัดได้ไหม อุ๊ย หายไปไหนอ่ะ โฆษณาหายไปแล้วนะฮะ เรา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 ลองมาดูตรงวิดีโอดู ปกติมันจะขึ้นตรงนี้นะ ขึ้นขึ้นตรงมุมมุมขวา ป้ายใหญ่ใช่ย่อย ตอนนี้มันก็หายไปแล้วครับ เย็ดเค อ้าว แล้วทีนี้ บางคนไม่เอาแล้วอ่ะ ก็อยากเห็นโฆษณามั่งอะไรมั่งอ่ะ เราเอากลับเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอ่ะ อ่า วิธีทำให้กลับเป็นเหมือนเดิมนะครับ กดตรงมุมขวาบนของเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ แล้วก็เลือกไปที่เมนูตั้งค่า เข้าไปปุ๊บ แล้วก็ตรงด้านซ้ายนะฮะ เลือกไปที่เมนูส่วนขยายครับ ก็จะเจอกับส่วนขยายที่ชื่อว่า AdBlock นะฮะ เราสามารถติ๊กเครื่องหมายถูกนี้ออกเพื่อปิดการใช้งานเฉยๆ หรือว่าบางคนไม่ต้องการละก็ลบออกได้ครับ พอลบออกปุ๊บ ทีนี้ลองเข้าออกใหม่ โฆษณาก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ แน่ ก็กลับมาเป็นสภาพเดิม ครับ สำหรับใครที่ไม่เข้าใจหรือว่าฟังไม่ทันหรืออะไรยังไงนะฮะ สามารถถามเข้ามาได้นะฮะ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท แอล สาม ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ครับผม ครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามผลงานนะฮะ พวกเราชาว แอล จี Life สวัสดีครับ